แมลงสาบตัวสุดท้าย คุณเคยรู้สึกไหมว่า งานบางอย่างมันมีอะไรที่มากกว่าแค่การทำมาหากิน สำหรับผม งานขายยาและบริการกำจัดแมลงของบริษัทสากลกำจัดแมลง มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ผมชื่อเปรมครับ เป็นพนักงานขายของบริษัทนี้ หน้าที่หลักก็คือการไปพบลูกค้า ไปสำรวจพื้นที่และประเมินราคา งานมันก็ไม่ต่างจากนักขายทั่วไปเท่าไหร่ แต่ที่พิเศษหน่อยก็ตรงที่ผมมักจะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่คนทั่วไป ไม่ค่อยอยากจะเฉียดเข้าไป อย่างบ้านร้าง อาคารเก่า หรือโกดังที่ถูกทิ้งไว้มานาน ช่วงฤดูร้อนของปีนี้งานมันก็เงียบๆครับ ลูกค้าไม่ค่อยมี บริษัทเลยส่งผมไปที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามา เป็นโรงแรมที่กำลังจะเปิดใหม่ ชื่อว่าดุสิตภิรมย์ ทางเจ้าของแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องปลวกและแมลงสาบอย่างหนักหน่วงจนน่าตกใจ อยากให้ผมเข้าไปสำรวจด้วยตัวเอง เส้นทางไปโรงแรมดุสิตภิรมย์เป็นถนนสายเล็กๆ ที่ลึกเข้าไปในป่า รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขนของก็คงจะเข้าลำบาก ผมขับรถกระบะคู่ใจเข้าไปเรื่อยๆ ถนนเริ่มขรุขระ ต้นไม้สองข้างทางขึ้นรกทึบจนบดบังแสงอาทิตย์จนเกือบหมด ยิ่งขับลึกเข้าไป อากาศก็ยิ่งเย็นลงเรื่อยๆ ทั้งที่มันเป็นช่วงกลางวันแสกๆ เมื่อไปถึงผมก็ต้องตกใจ โรงแรมนี้ใหญ่โตราวกับปราสาทในเทพนิยาย มีอาคาร3ชั้นตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และกำแพงหินเก่าแก่ ตัวอาคารทำจากไม้เป็นส่วนใหญ่ บ่งบอกว่าสร้างมานานมากแล้ว เจ้าของโรงแรมมาต้อนรับผมด้วยตัวเอง เขาเป็นชายวัยสูงวัยท่าคันใจดี ชื่อว่าคุณสมบัติ คุณสมบัติพาผมเดินสำรวจรอบๆตัวอาคาร พื้นไม้บางจุดเริ่มผุพัง มีคราบตะไคร่น้ำเกาะหนาแน่นตามกำแพง ผมเห็นร่องรอยของปลวกเดินเป็นทางยาวตามเสาไม้ขนาดใหญ่ ไม่แปลกใจที่เจ้าของจะรีบติดต่อผมเข้ามา แต่แล้วขณะที่กำลังเดินสำรวจอยู่บริเวณปีกขวาของอาคาร ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ผมเห็นรังแมลงสาบขนาดใหญ่ เกาะอยู่บนผนังไม้เหนือประตูทางเข้าห้องห้องหนึ่ง มันใหญ่กว่ารังแมลงสาบปกติที่ผมเคยเห็นมาหลายเท่าตัว ตัวแมลงสาบในรังนั้นนิ่งสนิทราวกับเป็นซากฟอสซิล แต่บางตัวก็ขยับไปมาอย่างเชื่องช้า ดูไม่เป็นธรรมชาติเอาเสียเลย ผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แล้วหันไปถามคุณสมบัติ คุณสมบัติครับ ห้องนี้มันห้องอะไรเหรอครับ คุณสมบัติชะงักไปเล็กน้อย แล้วมองผมด้วยสายตาที่แปลเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด อ๋อ ห้องเก็บของนะครับ ไม่ต้องเข้าไปดูหรอกครับ มันรกมาก เขาตอบเสียงเรียบๆ แต่ผมกลับรู้สึกถึงความพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ในฐานะนักสำรวจ ผมไม่สามารถปล่อยผ่านจุดที่น่าสงสัยไปได้ ผมบอกคุณสมบัติว่าถ้าไม่เข้าไปดู ผมก็ไม่สามารถประเมินงานได้อย่างแม่นยำ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ยอมเปิดประตูให้ เมื่อประตูไม้เก่าแก่ถูกเปิดออก กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบของแมลงและกลิ่นฉุนแปลกๆ ก็พุ่งเข้าปะทะจมูก ผมใช้ไฟฉายในมือส่องเข้าไปในห้อง ห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง อากาศภายในแทบไม่หมุนเวียน แสงไฟจากไฟฉายผมส่องไปทั่ว เผยให้เห็นกองข้าวของเครื่องใช้เก่าและเฟอร์นิเจอร์ที่ชำรุด แล้วแสงไฟก็ไปตกกระทบที่มุมหนึ่งของห้อง ผมเห็นตุ๊กตาหุ่นจำลองขนาดเท่าคนจริงที่ทำจากไม้ ถูกวางไว้ในท่านั่ง ตัวตุ๊กตาหุ่นนั้นมีผมที่พันกันยุ่งเหยิง และมีรอยแตกบนใบหน้าของมัน ความรู้สึกประหลาดประหลาดก่อตัวขึ้นในใจผม แล้วผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ที่แขนซ้ายของตุ๊กตาหุ่นนั้น มีรังแมลงสาบเกาะอยู่ มันไม่ใช่รังแมลงสาบธรรมดา แต่เป็นรังที่เหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของตุ๊กตาตัวนั้น แมลงสาบนับพันนับหมื่นตัวที่อยู่ในรังนั้นไม่มีตัวไหนขยับเลย ยกเว้นแมลงสาบตัวหนึ่งที่ไต่ขึ้นไปบนศีรษะของตุ๊กตา แล้วหยุดนิ่งราวกับกำลังจ้องมองมาที่ผม เอาละครับ ผมว่าผมต้องกลับไปเตรียมอุปกรณ์แล้วล่ะครับ ผมคงต้องใช้น้ำยาชนิดพิเศษสำหรับงานนี้ ผมรีบปิดประตูแล้วหันกลับไปหาคุณสมบัติ ผมคงต้องใช้น้ำยาชนิดพิเศษสำหรับงานนี้ครับ ผมรีบขับรถกลับออกจากโรงแรมดุสิตภิรมย์ทันที และความรู้สึกแปลกๆ ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตามมาตลอดทาง ในกระจกมองข้าง ผมเห็นเงาดำๆบางอย่างที่ไม่ได้มาจากต้นไม้ในป่า มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจนน่าขนลุก ผมขับรถมาถึงบ้านพักในตัวเมืองปากช่องในเวลาค่ำคืน แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองก็ยังไม่หายไป ผมตัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงแรมนี้จากอินเทอร์เน็ต และสิ่งที่พบก็ทำให้ผมแทบจะล้มทั้งยืน โรงแรมดุสิตภิรมย์แห่งนี้ เคยเป็นบ้านพักของครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาก่อน เมื่อหลายสิบปีก่อน มีการจัดงานเลี้ยงที่บ้านหลังนี้ แล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกแมลงสาบไต่เข้าไปในหู ในระหว่างการเล่นซ่อนแห่ จนทำที่เธอเสียชีวิตในที่สุด เจ้าของบ้านเสียใจมากจนตัดสินใจทำตุ๊กตาหุ่นจำลองขนาดเท่าตัวเธอขึ้นมา เพื่อระลึกถึงเธอ แล้วสิ่งที่ผมเห็นจากข้อมูลก็คือ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างไปนานหลายสิบปีแล้ว ไม่มีใครเข้าไปปรับปรุงหรือรีโนเวทมันเลย และคุณสมบัติเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผมแทบจะกรีดร้องออกมา ผมเพิ่งจะคุยกับคนที่ตายไปแล้วหมาดๆ แล้วตุ๊กตาหุ่นตัวนั้น มันก็คือร่างของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตในบ้านหลังนั้นเอง ทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือของผมก็สั่นขึ้น เบอร์ที่ไม่คุ้นเคยปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ ผมลังเลที่จะรับมัน แต่สุดท้ายก็กดรับ ปลายสายเงียบสนิท ไม่มีเสียงใด มีแต่เสียงเหมือนลมพัดเบาๆ แต่แล้วเสียงซ่าๆก็ดังขึ้นเหมือนคลื่นแทรก แล้วเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นอย่างเชื่องช้าในลำโพงว่า พี่ มา กำจัด แมลงสาบ ให้หนูหน่อย แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ตัดไป ผมแทบจะทำโทรศัพท์หลุดมือ ผมรีบขับรถออกจากปากช่องทันที ไม่สนใจว่าจะต้องแจ้งเรื่องนี้กับบริษัทอย่างไร ไม่สนใจว่างานนี้ผมจะไม่ได้เงินและไม่กลับไปเหยียบปากช่องอีกเลย ทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานขายยาและบริการกำจัดแมลงของบริษัทสากลกำจัดแมลงอยู่ แต่ทุกครั้งที่ต้องไปสำรวจที่ไหน ผมจะหันไปมองในกระจกมองหลังอยู่เสมอ เพราะผมรู้ว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่กับเราตลอดไป